ไอ้เหี้ยอันนี้ยี่สิบหกอ่ะไม่ได้ว่ะ
อุ้ย ตอนนี้ของอยู่ในนี่
ใครวะเนี่ย กูสับแม่งเลยไอ้เหี้ยอ้า กูไม่ตายไอ้เหี้ยกูรอดได้ไงกูรอดได้ไงกูรอดได้ไง ไอ้เหี้ยช่างแม่งแล้วใครตายไม่รู้
แล้วมันมีคนโดนปืนยิงตายเว้ยต่อหน้ากูเลยไอเคนะน่าจะเป็นไอ้เหี้ยเคคนนั้น
เอาไม่ใช่ตัวปลอมเหรอไอ้เคเหรอเคเพื่อนถ้าเพื่อนดูอยู่
เออ
ผมขอโทษนะ
เดี๋ยวมึงมาเคลียร์กูดิแปะ
อะไรอ่ะมันยังไงอ่ะ
มายังไงวะยังไง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวิ่งไปคู่กับมันใช่ป่ะกูวิ่งไปเอ้ยมึงเจอห้องลับเจอห้องลับอ่างั้นเดี๋ยวกูกดนะไอ้แปะวิ่งเข้าไปนะโอเคเข้าไปถึงแล้วก็บอกนะโอเคกูถึงแล้วไอ้แปะกดประตูให้กูเข้าไปปุ๊บเข้าไปกูเจอของไอ้แปะกูเจอห้องลับอีกห้องนึงกำลังเก็บของมาไอ้แปะบอกเออเออกูกดค้างไว้อยู่
ยังไงยังไง เออ อ่า อ่ะ
กูก็เก็บของมาปุ๊บไอ้แปะปิดประตูหักกูตั้ม แล้วแม่งก็แล้วกูก็ได้ยินเสียงไกลๆแม่งบอกว่าอ้าวแม่งตายอีกแล้วตายก่อนใครเลยอ้าวเหี้ยมึงอะฆ่ากูไอ้เวร